How to การตัดต่อคลิปวิดีโอพูดหน้ากล้องให้ดูพรีเมียมมากขึ้น สิบ เท่า ถ้าคุณกำลังตัดคลิปวิดีโออยู่แล้วดูเหมือนว่าคลิปวิดีโอนั้นจะน่าเบื่อ คุณลองมาดู How to ในการตัดต่อคลิปที่ผมนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็คือการซูมเข้าครับ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สอง อย่าง นั่นก็คือการค่อยๆซูม และก็การกระชากซูม เรามาดูการค่อยๆซูมกันก่อนแบบนี้ครับ เทคนิคนี้นะครับเราจะใช้เมื่อเวลาที่เรากำลังจะเล่าเรื่อง หรือว่าอยากจะดึงอารมณ์คนดูเนี่ยให้มีอารมณ์ร่วมกับคลิปของเราเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ครับ จนถึงจุดที่เรากำหนดไว้เราก็จะตัดกลับไปยังมุมกล้องมุมเดิม และอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการกระชากซูมนะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยให้ดึงดูดความน่าสนใจของคนเนี่ยให้เกิดขึ้นกับคลิปวิดีโอของเราเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลย แล้วเราจะใช้เวลาที่เราต้องการที่จะสื่อให้คนดูว่าจุดนี้นะเป็นจุดที่สำคัญหรือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของสิ่งที่เรากำลังจะเล่าให้คนได้รับรู้ครับ และเทคนิคที่สองก็คือการตัดสลับมุมกล้องใกล้กับไกลนะครับ แบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้เราจะใช้ในการที่เราจะพยายามเน้นคำพูดที่เป็นประโยคสั้นๆ เพื่อให้คนดูรู้ว่าตรงนี้สำคัญมากอะไรประมาณนี้ครับ และเทคนิคที่สามนะครับก็คือเทคนิคในการแทรก footage หรือว่าแทรกวิดีโอประกอบเข้าไปเพื่อช่วยให้ภาพเนี่ยมันเล่าเรื่องและช่วยให้คนดูเนี่ยเกิดความไม่น่าเบื่อกับคลิปวิดีโอมากจนเกินไปนะครับ เราลองเอา how to ทั้ง สาม อย่างนี้ไปลองตัดต่อกับคลิปวิดีโอของทุกคนดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในการซูมเข้าซูมออกนะครับ เทคนิคในการตัดสลับภาพนะครับ แล้วก็เทคนิคในการแทรก footage เข้าไป สาม อย่างนี้หวังว่าจะช่วยให้คลิปของคุณดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ